คอยประกันพี่น้องมื้อนี้พ่อกันอยู่ตลาดแยกการช่างพี่น้อง วันเสาร์ที่17 เมษาหลังสงกรานต์พี่น้อง อากาศที่สลึมสลือในจักหน่อย อากาศสลึมสลือฝนตกพี่น้องว่านนี่ฝนตกแห้ง เขตอำเภอสำโรงโนนคูนฝนตกแห้งพี่น้องเมื่อวานนี้ ว่าก็บ่หลายปานใด เพราะว่ามันต่อเทศกาลสงกรานต์พี่น้อง คนเขาก็มาเลือกซื้อหลายอยู่ พี่น้องชมบรรยากาศพี่น้อง ช่วงสถานการณ์โควิดก็แบบนี้แหละพี่น้อง สถานการณ์โควิดต่อสู้ไปด้วยกันพี่น้อง
แม่นละ
หาเงินหาทองกันยาก YouTube กับคนเบื้องน้อยพี่น้องช่วงนี้สถานการณ์โควิด จังได้กับ ต่อสู้ไปนำกันพี่น้องโควิด ครับมึงง่วงงาม ไม่ยังคืองาม พันหยัง ฮะ
ไม่รู้พันธุ์อะไร
ไม่ บ่รู้พันบ่นี่บ่ขามันคือใหญ่ดีแท้
พันธุ์บางแก้วอะไร
ฮะ
อะไรนี่ได้ยินเขาว่าบางแก้วบางแก้วอะไรนี่
ว้าย คล้ายๆลามูซีนคืออิหยังบ่เนี่ย งามดีอยู่ วาลีก็บ่แม่นเนาะ ลูกผสมบ่แข้งขาใหญ่ดีแฮง เอามาขายบ่หรือซื้อไว้
ซื้อไว้ถ้ามีคนขายก็จะขายต่อ
ซื้อมาเท่าไหร่นี่
ซื้อมาเกือบ40,000เลย
แพงปานนั้นบ่ เอาไปทำพ่อพันธุ์บ่ หรือยังไง
เข้าคอก
เขาคอกโอ้ยสวยดี สูงประมาณเมตรเกือบเมตร20เนาะ ประมาณเมตร20ซื้อมา30,000กว่าบ่
จ้า
สวยดี คอกอยู่ไหนนี่อยู่อำเภอไหนนี่
อยู่อำเภอไพรบึงจ้ะ
เออ โอ้ยสวยดี สวยสวยสวย มันออกเหล่อยู่บ่ แสน ฮะ แต่กำแพงแสน โอ้ยมันกำแพงแสนดอกเล่อีหยังดอกมันบ่เล่ดอกเนาะแต่ว่ามันก็มีสายเลือดแน่หน่อยนึงเนาะ เท่าไหร่ก่อนนี่ ฮะ 16,300พี่น้องบัดนี้ออกเล่หน่อยๆก็เป็นราคาพี่น้อง บัดนี้มีสายเลือดเล่เป็นราคาเอาโหลดตัวนี้ สูงอยู่ประมาณเมตรหนึ่ง 16,300บ่ นั่นบ่แม่มัน คือบ่ซื้อเอาทั้งแม่ไปขุนพร้อมบ่ เพิ่นว่ามันออกกำแพงแสนบ่เพิ่นว่า เนาะ แต่ว่าข้อมันโอเคอยู่เด้เนาะ ข้อมันโอเคอยู่ แม่นอยู่ดอก ซื้อน้อยๆไว้ อนาคตทางหน้า เขาท่าอยู่ เขาท่าอยู่ดอก คืออยู่ แม่มันลูกเท่าใดล่ะแม่มัน
ลูกที่สอง
ลูกที่สอง ครับ ห้อยแม่นบ่คือเป็นตาเฒ่าแท้
มันบ่เฒ่าแล้ว เบิ่งเขามันนี่ คันเลยมันสิยาว
ให้เพิ่นเท่าใดก็เอา ให้เพิ่น 2,000 เอาเจ้าบาทก่อนนายฮ้อยเสียวนั่น
ว่า 27
โอ้
คันมันเอาอีหลี คันบวกขึ้นให้แน่ขายอยู่
ไปราคาโอ้ 27,000 เนาะ
เอาจังซี่ไว้เอาหา
ตก 41,000 สิขายจังได๋มันเตี้ย ไปคุ้นไปมันก็ปิดเลย มันใหญ่เด้อพี่ แค่มันโยงๆ เอา
ลูกมันขายได้ดีเนาะ ลูกมันเนาะ
ลูกมันขายได้ดี
ไป ลุกเร็ว คันว่าซ้ำเก่า ไป 5,000
ก็ได้ 3,000
ฮะ
ได้ 3,000
3,000 บ่ได้ เขาให้เกินนั้นแล้ว มันขายบ่ได้
ซื้อนำเสื้อเลย มันบ่เลขกับ 20,000 หมด
ให้เพิ่นแต่ 3,000
บ่มัน
แน่ ว่าแม่นลูกเล่ตัวนี้ว่าแม่นบ่
ทั้งสองตัวนั่นล่ะ ไล่เอาเลย ผู้ใดเลือกเอาตัวใดเอาตัวนั้นล่ะ
ห่วย คือว่าแนวนั้น
อีหลีตัวละ มันง่ายนะ ขายง่ายๆอยู่นี่ บ่ได้ขายยาก เอามักสองตัว เอาทั้งสองตัวโลด
ให้ลูก ให้ทั้งสองเลยลูกมัน
ให้ทั้งสองลูกมันน่ะ
ห่วย
เอาโลด ตามใจชอบคนซื้อนะ
นี่บ่ลูกแท้ๆมันเล่น้อยนี่บ่
พุ่นอีแม่พุ่น ตัวแม่พุ่น
ใส่
พูดตัวแม่ ตัวแม่น่ะ นี่แม่แดงนี่
ห่วย ลูกออกมาผัดบ่แม่นเล่ ไว้มันก็บ่ผ่านเท่านี้
เขาสมบราห์มันเนี่ย เขาสมบราห์มัน เขาบ่ได้สมเล่คือกัน
มดลูกมันเป็นหยัง
ลูกมันติดเสือกกันข้างรถติล่ะ
บ่แล้วแม่มันนี่แม่
แม่นี่หยัง หีมันนี่บ่
เออ
หีมันติดเสือกนี่
ติดเสือกบ่
เออ เสือกอันที่ครึ่งรถนะ
บ่ นึกว่างัวมันมีปัญหา
บ่
คนนี่มักหีใหญ่อยู่แล้ว
โอ้ แม่
ข้อยก็มักหีใหญ่นะก็มัน
แม่โค้งบักใหญ่หนึ่งจังได้จังผสมลูกแน่น่ะ เสียงัวหมด โอ้ย ฮ้องเท่าใด
ห้อง65,000พุ่นแล้ว
65,000 โอ้แม่โค้งใหญ่แห้งพี่น้องสู
เออ บานผู้ซื้อจักสิซื้อเท่าไหร่นะบ่ฮู้
งอยู่เมตร50พุ่นนี่ แม่มันนี่
แม่ก็ตัวดีอยู่
แม่มันดีจังว่าแม่ว่าแม่
มันงัวลูกแรกได้นี่
ก็จังว่าแม่มันดีแหละจังว่าถามนี่แต่ว่าลูกมันนั่นติโอ้ย
เออ ลูกแรกเลย ตอนเห็นมามันเสียแต่หีเท่าไหร่มันแดงมันบาดเด้ไปเบิ่งไกลๆติล่ะ
นั่นล่ะ
เออหีบาดหีมันถึกเครื่อง
ผู้เขาเบิ่งเขาก็ย้านมันมีปัญหาย้านมดลูกออก
คือเออ นั่นล่ะขยัน
แนวนั้นที่ล่ะเขาก็บ่
แกมาหนึ่งหั่น
เขาก็บ่มั่นใจเด้มันบ่100%นะ
มันหาเสือกกับเสือกดันกันมันงัวหลายโตดันกัน
แต่ว่าโครงสร้างมันถือว่ามันพอเอาไปเลี้ยง
ผ่านอยู่น่ะบางทีหีบาดมันหางหีบาดปั๊บ
แน่ผู้ซื้อก็ย้านเด้เนาะแม่นบ่ล่ะ โครงสร้างนี่มากโพดแหละ ห้องเขาได้ก็
ห้อง 65,000เออ
ห้อง 60,000แม่ลูก
แม่ลูก
โอ้ผุดนะลูกมัน ดื้อแล้วหายบ่ได้ทายลูกมันงามอยู่มันหักออกบามัน
เสียจอจังไรล่ะแต่คน
เออ แต่ว่าสีมันดีเด้ลูกมันเขาก็นิยมสีแดงคู่มือนี่
ครับ มันก็แม่นอยู่แต่ว่าแม่เลี้ยก็อยากได้ลูกนี่ล่ะ
แต่คนน่ะ นิยมสีขาวแต่ว่าบางคนสีแดงงัวสีแดงนี่ มันมักบ่คือกันเนาะ
แม่เล่พี่น้องสูงยาวขนาดเลยสูงเมตรเกือบเมตร50นั่นเด้ลูกมันกับลูกกับตัวแม่
เออลูกก็ตัวดีอยู่เลย
ลูกกับตัวดีอยู่มันหักออกมามั่นบอกง่ายๆงามของเราอยู่
ลูกงวดจะเสียบ ทายแบบได้ซองจัง
เราก็ทายดิ
ห้องเขาได้ห้อง65,000แม่ลูก
ห้อง65,000
ก็ถือว่าห้องกับห้องพอฟังอยู่ดอกครับ
ต่อได้เต็มที่เลยอยากต่อเท่าไหร่ก็ต่อแล้วแต่เจ้า
เอาพี่น้อง
คันข้อยขายได้ข้อยขายให้ขายบ่ได้ข้อยก็เอาไว้ก่อน
ผู้ใดอยากได้
เออ
ผู้ใดอยากได้
ส่งถึงบ้านบ่ส่ง
ซาโลเล่
ส่งถึงบ้านเลยแม่นี่เพิ่นได้ซื้อแต่ว่าบ่ส่งฮอดปัตตานีเด้
โอ้ย
เขตนี่ส่งเลยหมดนี่แต่ปัตตานีบ่ไปส่ง
ออมแอม บ่ไงอุบลศรีสะเกษเฮา
อุบลศรีเกษนี่ส่งได้หมด แต่ว่าลงปัตตานีบ่ไปส่งไปเด็ดขาดเลยแม่นให้กำไรหลายปานใดก็บ่ส่ง
บ่ยะลาปัตตานีบ่ไป ยันมาบ่ได้
ย่านมาบ่ได้ติดระเบิดเขาตาย
เอาฝากเบอร์โทรพี่น้องไว้ฮะเพิ่นจากไหนนำ
เออ เออ
ฝากเบอร์โทรพี่น้องไว้ฮะเพิ่นจาก
082
082
86
86
44
44
843
843 เอาเพิ่นได้อยาก
ครับ
ตัวนี้เพิ่นเอามาใหม่
ได้พี่น้อง ลูกมันก็งามอยู่ดอก
เพิ่นขายเบิดแล้ว
แต่ว่ามันหักแม่มันเล่เพิ่นหักบ่ผสมเล่ออก
มื้อนี้มาเพิ่นจัดการก่อนหมู่เลยไหว้
เออ
มันเลยออกมาแบบ
คู่
มัน
นี้
บ่ได้ไหว้คู่โซผู้เปี้ยว
สมบามันแดงมันก็เลยเป็นแนวนี้
สั่นแม่มันค่อยแม่น
เออเอาคืออยู่
ฮะ
เออ
คืออยู่ดอก
คือบ่
นั่นยังอยู่
ก็ห้องพอฟัง
เออ
สามตู้
คันทั้ง คันเครื่อง
ห้อง
ขายแต่แม่แม่
มันว่าเอาหมดกูบาทเด้ รุดยัง
บักขนาด
พุ่นเด้คักพุ่นเด้
บักขนาดเลย
โอ้รุดยางเต็มที่เลย
ประกันให้เพิ่นเบิดซุแนวประกันให้พร้อม
ประกัน บ่ประกันแต่หีบาทเด้อ
ก่อน
หีบาทนั่นก็มัน หีมันถึกเสือก
เอา
ผมของเจ้าลูก
โครงสร้าง
บ่เคยขายงัวสีเสือผมก็เลย <laughs> ขายมันบ่เคยซื้องัวเหล่เฮ้อ
ก็ธรรมดา มันก็โครงสร้างมันดีแต่ว่านม
เออมันก็โค้ง
แต่ว่านมมันทั้งมีปัญหาเนาะ
นมติง
นมมัน
งัวเหล่มันมาจังซี่อยู่แล้วล่ะ
บ่ มัน
แล้วโคกมันได้นะ
จะมาจังว่ามักโค้งมันถามเบิ่งนี่ล่ะ
เออ ผมว่าขายถือว่าจะว่า
บ่ถือกบ่ถือกดอก
ต่อมือแรกก็ขายเลย
ก็งัวมีปัญหาเนี่ยก็จังซี่ล่ะ
ลูกมันก็ว่าลูกแรกมันได้น่ะ
มันบ่ให้ลูกเล่ติล่ะคันให้ลูกเล่มันก็ราคาไปอยู่
เนาะ
70,000กว่าพุ่นที่นี่
เออให้สมมันเนาะสมมันเนาะ
เออไปสมประมาณเสียของเลย
เขาจะไปสมใหม่แล้วคือเขาจะถือเขาจะขอ
ขายออกเท่าไดก็
ขาย จะลา
ฮะขายออกจากหมื่นกว่า60,000เท่าได
62,500
62,500ลูกตัวแม่
ลูกตัวแม่ครับ
โอ้คันเจ้าลูกคันเจ้าผสมเล่เจ้าได้70,000กว่าได้งัว
แม่น
โค้ง สูงพี่น้องแม่สูงอยู่ประมาณเมตร50ผู้ซื้อคือสิซื้อไปเฮ็ดแม่บอก
เออเขาสิแม่นแล้วเขา
โครงสร้างโอเคเลย
บอกเขาบ่ได้ขายต่อนะเขาเตรียมเลยนี่
โครงสร้างโอเคเลย
เห็นแม่บอก
สูงยาว แต่ว่าผู้มัน ผสมลูกมาผสมเป็นบ้ามันพี่น้องเลยบ่ได้ราคาปานใดแต่นี่ก็ 60,000กว่าอยู่
เออก็แม่นถ้าแม่นสมเลเนี่ยสิได้หลาย
ก็70,000กว่าแล้วแม่ใหญ่ปานนี้
มันจอยเนาะครับมัน แต่ว่ากินอาหารดีแต่เขาบ่ได้ให้กินนะมันเลยจอย
บ่ ได้เกี่ยวกับจอยกับอ้วนดอกแม่จังซี่ล่ะเขาซื้อไปเลี้ยงเนาะอ้วนหลายก็ว่าเป็นหมัน
ซื้อไปเขาคอก
โอเคอยู่พี่น้องคือว่า ให้ลูกตัวแม่ลูกมันบ่งาม ขนาดลูกบ่มางามก็ยังได้60,000กว่าอยู่ เขาทาอยู่เขาทาอยู่ ขายก็สมราคาแล้วผู้ขายก็พอขายผู้ซื้อก็พอซื้อถือว่าโอเคอยู่ โอ้ จะลูกมันว่าเท่าใดนี่
จะรู้ว่ามันเพิ่นว่า30,000
ว่า30,000บ่ยังไง30,000คือราคาบ่อยากขายได้นี่
แม่นแม่นแม่น
เออนี่บ่แม่มัน
อยากขายให้มันติดอยากให้มันติดแม่มัน
คือบ่คือแม่แม่คือบ่คือลูก
นี่ละแม่มัน
แม่ผัดให้ลูกงามพี่น้อง แม่มันสูงดีอยู่เมตร40กว่า แม่บ่คือลูกเว้ยลูกก็บ่คือแม่คนละเรื่องกันเลยตัวนี้ เนาะ โอ้ คันแม่นคนสมมาสิคือนี่บ่เฮิบคันแม่นคน แม่ลูกว่าเท่าใดบัดนี้แม่ลูก
แม่ลูก60,000ครับ
แม่ลูก60,000โอ้คันลูกตัวผู้เป็นแนวนี้เนาะมันก็แพงโลเนาะ คันลูกตัวแม่กับ แต่ลูกเพิ่นอยากได้30,000กว่าเพิ่นว่าแนวเพิ่นบ่อยากขาย เพิ่นอยากขายแม่กับลูก
มันจะขายใส่กัน
ก็60,000
เออเอามันไอเอล ไอเอ็มลอย
เราผูกข้อเจ้าบาทเราข้อ
ห้อง60,000ห้องมันบ่ราคาห้อง60,000เออ เอาพี่น้องพะอยากได้ แม่มันก็ท้องอีก
ท้องครับ
ผสมหยัง
3 เดือน ใบยังก็แดงใบเหล่บ่แดงใบเหล่นะในใบมันแต่มันอยู่ดี
บัดนี้โอ้บัดนี้ผสมบัดนี้ผสมบามัน
ได้กว่าแม่
บัดนี้ผสมบามัน ออกมาผสมเล่ ห้อง60,000พี่น้องพะอยากได้ราคาต่อเอา ลูกมันได้สายขุน เบอร์โทรได้ให้พี่น้องจากได้น้ำนี่ฮะ
คนเบอร์โทรบ่ค่ะ
เบอร์โทรไอ้นี่เบอร์โทรเนี่ย
เบอร์โทรเท่าไหร่ให้พี่น้องไปจากน้ำนี่ลูกซาโลเลงามๆนี่
เบอร์โทร
เบอร์โทรเท่าไหร่ครับเพื่อนจากได้
098
098
649
649
6889
6889เอา แม่ทอง3 เดือน ตัวนี้ผสมประมาณเนาะ โอ้ยตัวนั้นมันใส่เลือด นี่บอเรียกกระเทือนนี่ ท้องจักเดือนแล้ว
สี่
แม่ลูกมันบ่นี่
แมน
โอ้ลูกมันคือยังไงมันบ่ได้ลูกหนึงแล้วบ่ คือจะให้ลูกห่างเห็นแม่นอยู่บ่
โอ้น้ำมันแล้ว
เพิ่นว่าแม่ลูกพี่น้อง มันต้องมีน้องคันน้องหนึงได้หนิมันจังแม่น สูงประมาณเม็ด เกือบเม็ด30พี่น้อง ท้อง4 เดือนมาดิ ห้องเท่าไหร่
สี่
ห้อง4เพื่อต่อก็อยู่30,000 กว่า
ลดแน่เล็กน้อยละ
ห้อง40,000พี่น้อง
เอาสิเอาสิไว้
แม่ทองแม่ทองพี่น้อง ขายกับราคาอยู่30,000 กว่าๆแล้วแต่ต่อได้เนาะ พี่น้องใครแจกได้ก็ติดต่อมาเด้อพี่น้อง ก็ซื้ออยู่ดอกราคานี่
แม่ลูก
เพราะว่ามันม่านดิม่านจากเดือนก่อน
4 เดือน
ม่าน4 เดือนก็ห้อง40,000อีก เอาไปจากได้ติดต่อมาพี่น้องฝากเบอร์โทรไว้ให้นะ
087
087
647
647
7748
4748
7748
7748พี่น้องเอาใครจะได้ติดต่อมาราคาเพิ่นห้องพอฟังในห้อง40,000เพื่อต่อเพื่อรองกันอยู่30,000 กว่านี่ละจะขี่กว่าเท่าไรต่อเอา แม่พุ่นกับแม่นบ่หัวหล่น
หัวโลนแม่ลูก
ใส่นั่นบ่ลูกมัน
เออ
ห้องเท่าไรตัว
ตัวทอง72
เป็นยังคือห้องแพงนั่นเป็นหยัง มันของดีบ่ ห้องเจ็ดเท่าไรก็
72
ของพ่อใหญ่ช่วยบ่ แม่มันม่านลำบ่คือจังห้องดีแท้
เอาแม่มันม่านแล้ว4 เดือนกว่า
นี่ก็ม่าน4 เดือน
สมคุย บ่ได้สมกับบัน
สมโตบ้ามันบ่สมบ้ามันบ่
ไหนบ่สมเลย
สมเลย มันก็เป็นเดคือกันล่ะนี่เดหัวโลน
เล่มัน
เดหัวโลนอย่างดีเลย ห้องเสร็จราคากับลูกนี่บ่ลูกมัน
แม่นละนี่ลูก
ห้องเท่าไดก็
72
ห้องหลายแท้
ห้องไว้ขายหน่อย
ฮะ
ต่อรองกันได้
ย่ำซื้อคือซื้อมาแพงๆมันย่ำขายคือสิขายถือกว่าเขา
มันคนใจสปอร์ต
ลูกมันงามพี่น้อง
ขายเอาแซ่บ
แม่มันก็ออกหัวโลนคือกัน เลิกดีเนาะลูกมันเนาะพ่อเลี้ยงสายเลี้ยง ลูกมันก็สูงได้เม็ดกว่าๆแล้วล่ะพี่น้องเม็ด10ประมาณนี้ล่ะ มาฝากเบอร์โทรพี่น้องไว้แน่พอยังช่วยนี่ขายซื้อว่าแพงๆขายถูกๆนี่
นั่นได้เบอร์โทรคุณแปด
โอ้เบอร์โทร
เบอร์โทรอันเดียว
เมื่อกี้นี่ล่ะเบอร์โทรทีมงานเดียวกัน รุดเจ็ดอยู่บ่บัดขาย
ถือว่าที่เอาหกเก่ากันเด้กูเอาให้เขาให้66
ก็ให้66มันก็ห่างกันหลายเติบตัวล่ะ6กับ9
เออก็ธรรมดา
แต่ว่ามันกลับหัวซื่อๆเนาะบ่แล้วมันกลับหัวกลับหางซื่อๆมันก็อันเดียวกันน่ะล่ะ6กับ9
เออ เจ้าของมาบ่ทันฮอด
เอาพระยาเดชติดต่อมาพี่น้องคือว่าพ่อเลี้ยงแม่ลูกคู่นี่
งัวเลี้ยงเนาะ
พ่อเลี้ยงอยู่
แม่มันมันพอ
แม่มันม่านพ่อแม่มันก็ม่าน4 เดือนลูกมันก็ใหญ่ สำหรับผู้เลี้ยง ซื้อไปแป๊บนึงก็ได้กินน่องมาแล้ว
4 เดือน 5 เดือนนี่ก็ได้กินเนาะ
โหดีพ่อ ติดต่อมาเบอร์โทรเมื่อกี้แล้วพี่น้องคือว่าพ่อซื้อน้ำเหล้าอยู่ แม่ลูก ผสมเล่ ท้อง4 เดือนท้องแท้รับประกันเลย
รับประกัน งัวเจ้าของ
เจ้าของเราอะ
มันบ่แม่นงัวซื้องัวเจ้าของ
เอา แม่นี่ขายเท่าไหร่ก็20,000 กว่า ห้องมาเท่าไหร่ก็
8,500
2หรือ3
เออสอง
ซาโลเลพี่น้อง28,500เพิ่นห้องไว้ สาวน้อยเนาะ
เออแม่สาว
ขายดีอยู่ สูงอยู่ประมาณเม็ดเท่าไหร่ละเม็ด เกือบเม็ด30เม็ด20บวกอยู่ดอกเนาะ
ฮะ
สูงเม็ด20กว่าๆอยู่ดอกเนาะคันว่า30ก็ มันได้จักเดือนแล้ว
ง่วยได้ปีกว่าแล้วเด้
มีเบอร์โทรฝากไว้อยู่บ่หาเพิ่นจากไรน้ำนี่สาวน้อยมีเบอร์โทรฝากไว้บ่
เบอร์โทร
ฮะ
มีอยู่เนาะ
เบอร์หยังเบอร์โทรน่ะ
083
083
747
747
6084
6084อ๋องัวพ่อต่อเราอยู่เด้อพี่น้องเราห้อง28,000ซาโรเล ซาโรเลถือว่าโอเคอยู่ งามอยู่งามอยู่แม่นี่ห้องกับห้องพ่อฟัง ชาโลเล่พี่น้องแม่พันธุ์ ใส่ลูกมัน
พูดครับ
โอ้ยลูกคือผสมแม่ผสมลูกผสมพอได้คือ
ผสมหลอดแต่ว่าพอบ่ดีเขาจะสมบ่ดี
โอ้ยเสียงัวอีกแล้วบัด แต่แม่มันนี่บ่ห้องเท่าไหร่
79
79
ครับ ก็ให้70,000ขายบ่ได้
สูงเม็ด เท่าไหร่เม็ด40เกือบเม็ด50อยู่หรอกเนาะเม็ด40 บวกเม็ด 45แต่ว่าความยาวนี่ได้แซมเลย
45 ครับ 45 ผมมีตัวจับดอกความยาว
ความยาวได้แซมแข้งขาโอเคพี่น้องหาง ตามสูตรซาโลเล่เป๊ะเลย
เลือดสูงครับ
แม่น เดือดร้อนก็นี่เศร้าว่าบาบ
แม่น
ห้อง79,000
แม่มันลูกมัน
เขาให้
40,000
70,000ปล่อยบ่ได้ ลูกมันว่าจังไรลูกมันบัดนี้
22ครับ
ฮะ
รถได้อยู่42เอารถให้ได้
ลูกมันอยาก
เออลูกอะไรแฟนตา
ให้ลูกบ่งามมันลูกมันบ่งาม
พรบ่ดี
บ่ผ่านลูกมันราคานี่ถือว่ามันแพงเกินล่ะ สูงอยู่เมตร20หน่อยๆพี่น้อง ห้องไว้40,000กว่าลูกมัน บ่มันบ่ดึงดูด คือว่ามันบ่นี่ให้ลูก คือว่าผสมผิดพลาดแน่จักหน่อยเนาะ
สมบ่ดีสมพอบ่ดี
สมไปแล้วบ่แม่มันบัดนี้
บ่ครับบ่
แม่ท่านได้สมอยู่ ความยาวสุดยอดพี่น้องเขาให้เพิ่น70,000ให้70,000ยังปล่อยบ่ทันได้อยู่
แต่70กว่าจะขายอยู่75ขายเลย
75ขายเลย โอ้ ใหญ่ใหญ่ใหญ่สูงใหญ่ยาว
เพิ่นให้ 70แล้วหั่น
มาความยาวนี่ละ
ลูกเพิ่นก็ให้37 38มันก็ขายบ่ได้มัน ขาดทุน
ความยาวพี่น้องเบิ่งเอาพี่น้องยาวอีดีพระจักไรเป็นแม่บอกห้อง70,000กว่า
60,000กว่าครับ
เอาฝากเบอร์โทรพี่น้องไว้ห้ามเพิ่นจากไหนนำ
062
062
808
808
5064
5064เอาไปจากต่อรองโทรมาพี่น้อง
ครับ
พอเอาไปเป็นแม่บอกอยู่
ครับ
เงา